สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะมื้อนี้แม่เพ็ญกะมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ หก กันยายน สองห้าหกเจ็ด เนาะค่ะแม่เพ็ญมื้อนี้ทำคลิปในห้องนอนค่ะ เพราะว่าพี่พหัสทำคลิปอยู่ข้างนอกบ้านค่ะ มันก็เลยสวนกันเนาะ มีเรือนหลังน้อยๆแคบๆมันบ่มีห้องทำงานเนาะ ก็ได้ใช้บริเวณบ้านนี่แหละเนาะค่ะ เอฟ ซี น่าเกลียดก็ขอโทษขออภัยไปนำเด้อจ้าเนาะ ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปตามเอาแนวทางฮานอยสี่เซียนเนาะฮานอยของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด วันนี้มีทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะส่วนลาวพัฒนาแม่เพ็ญก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยของซีเซียนนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะค่ะ ฝากด้วยฝากช่องน้อยๆนี้ไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ จังใดสิมีคนติดตามเป็นล้านคือเพิ่นแน่เป็นแสนคือเพิ่นแน่เนาะ ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะคะเนาะ อ่า แม่เพ็ญก็อาจจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมเนาะค่ะ สมมุติเขียนตัวเลขเป็นห้าเลขห้ากลับไปอ่านเป็นเลขอ่านเป็นเลขเจ็ดบางเทื่อเพิ่นส่งมาให้เลขเจ็ดไปเขียนเป็นเลขสี่จั่งซี้น่ะเนาะ แม่เพ็ญก็ จั่งใดก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน เนาะ ก็พยายามสุดแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามตื่มเนาะ เพราะว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าของเองนะคะ เอฟ ซี อ้าวก็ แม่เพ็ญก็บ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้มีแนวทางมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทางช่องแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของสี่เซียนกันเนาะค่ะหลังจากพูดคุยกันแล้ว ผู้ใดที่อยากจะสั่งจอง บูชาอ่าตะกรุดหรือว่ากำไลแขนเนาะกำไลอ่ารวยล้านล้านเนาะรุ่นรวยล้านล้าน แล้วก็รุ่นรวย เหนือดวงรวย ล้านเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ ตามเบอร์นี้เด้อจ้ะ ศูนย์หกห้า สามสี่หนึ่ง แปดแปดสามหก เนาะ ก็ มีหลายๆคนถามแม่เพ็ญว่างวดนี้ซื้อเลขตัวใดแม่เพ็ญยังบ่ทันได้ซื้อเนาะแม่เพ็ญเอาแต่ห้าสองกับหกห้าติดไว้เฉยๆเนาะค่ะ แค่เอาติดไว้เฉยๆนะยังบ่ถูกตัวมักเนาะเพราะว่ามีอ่า มันรู้ความรู้สึกซื่อๆอันนี้นะ เพิ่นแม่เพ็ญเอา ห้าสองกับหกห้าติดไว้แค่พอไว้ได้ลุ้นซื่อๆเนาะ แล้วก็ ยังบ่ทันฝันพร้อมเนาะยังบ่ทันฝันเด้อเนาะ ฝันก็เป็นลางๆลอยๆยังบ่จำหยังดอกค่ะเนาะ คันถ้าว่างวดใดมันจะเข้าความฝันนะ มันจะฝันติดต่อติดต่อกันเลยเห็นบ่ เอฟ ซี งวดที่แล้วแม่เพ็ญจะฝันเห็นปู่ศิลาตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะ ตั้งแต่เลขออกปุ๊บตื่นมาเอ่อมื้อมื้อใหม่มาแม่เพ็ญก็ฝันเห็นปู่เลยเนาะปู่ว่าปู่ว่าซี้ใส่หัวซี้ใส่หัวแม่เพ็ญผู้หญิงสองคนเนาะซี้ใส่แต่หัวเนี่ยหัว เนาะบางคนแปลให้แม่เพ็ญเป็นศูนย์ห้าแต่เลขเป็นศูนย์หกเนาะหัวห้าหัวหกเนาะเออก็บ่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งซั้นเนาะ มีหลายๆคนมาแปลให้แม่เพ็ญว่าเป็นศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญเป็นผู้หญิงจั่งซี้นะ เลขออกหกศูนย์หกเนาะซี้แล้วซี้อีกหัวสองหัวเนาะ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ถ้าเป็นจั่งใดถ้าได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดแม่เพ็ญก็จะมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันต่อเนาะว่าแม่เพ็ญจะซื้อตัวใด แล้วก็จะเล่นตัวใดเนาะถ้าเบิ่งไปนำกันค่ะ แต่ว่ามักคร่าวๆไว้ห้าสองหนึ่งสองเนาะแต่ว่าซื้อแค่หกห้ากับ ห้าสองเนาะไว้แค่สองคู่ก่อน แล้วก็มักเนาะก็สิมักเลขธูปเจ้าของคือเก่านั่นล่ะสิตามอยู่เพราะว่าแม่เพ็ญแม่เพ็ญจุดงวดนั้นได้แปดสองตัวเดียว มาตามมาออกงวดที่สองเนาะงวดนี้แม่เพ็ญจะตามห้าสองกับหนึ่งสอง นะคะ เอฟ ซี ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ห้าสองเนาะเลขธูปที่แม่เพ็ญจุดขออยู่ที่วัดพระอาจารย์ลิ้นนะคะ เอฟ ซี อ่ะตามนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่า ฮานอยสี่เซียนวันนี้จะได้ตัวใดเนาะเลขธูปแม่เพ็ญจะตามเลขธูปตัวเก่าเนาะค่ะเพราะว่า เลขมันจะวนอยู่ใน ที่แม่เพ็ญเคยซื้อแม่เพ็ญเคยเอาเนาะ แม่เพ็ญจะตามเอาที่ห้าหนึ่งสองนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อค่ะรัฐบาลไทยห้าหนึ่งสองอย่ายือย่าลืมไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเนาะห้าหนึ่งสองนะคะตามนี้ค่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันฮานอยกันก่อนหรือว่าผู้ใดจะเอาไปจัดฮานอยก่อนก็ได้นะคะมื้อนี้ มาเว้าทวนคืนก็จะออกฮานอยก่อนซะเนาะ เอานี่เนาะจ้า เอฟ ซี หลังจากแม่เพ็ญพูดคุยกับ เอฟ ซี ทางช่องแล้วค่ะ มาเบิ่งเอาผลงานแนวทาง ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ของซีเซียนกันก่อนเนาะค่ะ ผลแนวทางนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกแปดหนึ่งสองล่างออกเก้าสอง ผลฮานอยปกติบนออกแปดเก้าเก้าล่างออกเก้าเจ็ด ผลฮานอย วี ไอ พี บนออกสามเจ็ดสองล่างออกหกหนึ่งนั่นเองเนาะผลฮานอยค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องกะ มาเบิ่งนำกันค่ะของ เจ้าแรกเจ้าแรกค่ะ อ่ะ อันกล้องก็ได้ ตั้งบ่อยู่ เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจัด นี่ค่ะ เจ้าแรกเนาะของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดแปดกับเก้าเมื่อวานนี้ ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดตัวเน้นเก้านะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เพิ่นให้เก้าสองเลขออกเก้าสาม เก้ามาทั้งสองน้อยบนล่างน้อยปกติเนาะ ส่วนของเซียนโคราชห้ากับสี่มา วิ่งรูดบ่เข้าบ่มาจักตัวเลยเนาะ เซียนอุดรให้หนึ่งกับเจ็ดมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าแตกสามน้อยเลยเนาะ นอยพิเศษหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งสองตรงๆเนาะ บนนอยปกติเจ็ดเก้าหรือว่าเก้าเจ็ดนั่นเองล่างเนาะ แล้วก็นอย วี ไอ พี เจ็ดสองตรงๆบนค่ะ นี่ค่ะของเซียนอุดร เมื่อวานนี้แตกสามนอยเลยเนาะ ส่วนของพี่พหัสสามกับสี่บอมาจักตัวค่ะลุดค่ะห้าน้อยเนาะ อ่ะ ได้แล้วผลงานของซีเซียนมาเอาตัวเลขของวันที่ อ่า หกกันยายนสองห้าหกเจ็ดมื้อนี้กันเลยจ้าเนาะ อ่ะ เจ้าแรกก็คือของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดที่ สามกับเก้าเน้นสามรองเก้าจับคู่ที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าเน้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด และสามเก้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดแปดกับเก้าเนาะ จับคู่ให้หน่อยคู่เนาะก็เลยบ่เข้า แต่ว่าเก้ามาบนมาล่างน้อยปกติเนาะ แล้วก็มาน้อยพิเศษด้วย มาตัวเน้น ส่วนวันนี้ให้สามกับเก้าเน้นสามรองเก้า จับคู่ชุดเน้นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ ได้แล้วก็มาต่อที่ เอาคือติดกันแท้ มาต่อที่ของเซียนโคราชเนาะ เซียนโคราชวันนี้ให้เจ็ดกับแปดเน้นเจ็ดรองแปดนะคะ ตัววิ่งตัวรูดค่ะ จับคู่ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก และแปดเก้านะคะ เน้นให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก และเจ็ดแปดนะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วน เมื่อวานนี้ให้ห้ากับสี่นะคะ ของเซียนโคราชก็หลุดค่ะเนาะของเซียนโคราชกับพี่ประหัตหลุดนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุด ส่วนวันนี้ให้เจ็ดกับแปดเน้นเจ็ดรองแปดชุดเน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดชุดรองแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเก้านะคะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาของ อ่าเซียนเชียงใหม่ แล้วก็ของ นะคะไม่เป็นไรให้แจ้งแจ้งสว่างเนาะจะได้ เห็นตัวเลขชัด อ่ะ A ค่ะเลยค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเลยจ้า เนาะ เซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชวันที่หกกันยายนสองห้าหกเจ็ดวันนี้กันนะคะฮานอยเด็ดๆแม่นๆจ้า ได้แล้วจะพาไปต่อเนาะ มาต่อของเซียนอุดรกันเลยเซียนอุดรวันนี้ให้สามกับสี่เน้นสามรองสี่นะคะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นสามจับคู่สามสี่ สามแปด สามเก้า สี่ห้า สี่แปด สี่เก้าเน้นที่สามสี่ สามแปดและสามเก้านะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนโคราชทำผลงานออกทำผลงานออกมาได้สวยงามมากเนาะค่ะ เข้าทั้งสามนอยเลย วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะ เข้าตรงๆสองนอยก็คือนอยพิเศษและนอย วี ไอ พี ส่วนนอยปกติออกตัวกลับนะคะ ส่วนวันนี้ก็สามกับสี่เน้นสามรองสี่ชุดเน้นสามสี่ สามแปด สามเก้าชุดรองสี่ห้า สี่แปดและสี่เก้านั่นเองเนาะ ได้แล้วของเซียนอุดรมาต่อที่ของพี่พหัสค่ะ วันนี้ อ๋อ กล้องก็ได้บ่อยู่ซื่อๆจักเที่ย อ่ะ เอฟ ซี ไม่เพิ่นจัด ให้ก่อนนะ พี่พหัสให้วิ่งลูดที่หนึ่งกับสองเน้นหนึ่งรองสองนั่นเองวันนี้ค่ะ จับคู่ที่หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองสาม สองหก สองเจ็ดและสองเก้านะคะ เน้นหนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ พี่พหัสทำผลงานออกมาได้ บอเข่านะคะ มาทั้งวิ่งทั้งลูด เอ่อวิ่งลูดก็บอเข่า จับคู่ก็บอเข่าเด้อ วันนี้แก้มือใหม่ค่ะ แตกสามน้อยนะคะเนาะ อ่ะ ส่วนวันนี้เน้นหนึ่งรองสองนะคะ วิ่งลูดชุดเน้นหนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ชุดรองสองสาม สองหก สองเจ็ดและสองเก้านั่นเองเนาะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางเนาะของเซียนอุดรและพหัส channel วันนี้นะคะฮานอยค่ะ เด็ดๆแม่นๆวันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างแตกทั้งสามนอย ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์เด้อจ้ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะร่ำรวยเงินทอง จิบจับอันใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ สวัสดีค่ะ